ลาหยุดร่วมด้วยช่วยชั่วครับนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างสิงห์นะครับ รีวิวนะครับการกัดลายนะครับ มาดูครับท้ายไม้เกลือนะครับ
แลคตาซอย อร่อยมีคุณค่า
นี่นะครับ
อะมิโนจำเป็น
รอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ผมกำลังเร่งงานให้อยู่นะครับ
อาดิดาส
รับรองด้วยทุกตัวนะครับสวยแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับ
ช็อกโกพาย
อั
นุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
ปเดตใหม่หมดแล้วนะครับคันท้ายนะครับ
จรรยาบรรณอยู่บ้างนะ
นี่นะครับ
ถ้าเอาเลยเนี่ยบรรลัยทั้ง10ทำจรรยาบรรณอารยธรรม
นี่นะครับท้ายไม้มะเกลือนะครับก็กัดลายกัดอะไรนะครับเนาะ กล้องนี่และอาจจะไม่ค่อยซัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ล่องลังกลมนะครับเดี๋ยวจะกัดแต่งอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับนี่นะครับ ท้ายประดูท้ายมะเกลือนะครับ นี่นะครับ
เอาแบบน่ารักน่ารักไม่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย เผาคอนโดมันเลย
ล่องลังกลมนะครับนี่นะครับ ประดูแดงนะครับ ประดูแดงนะครับอันนี้นะครับเนาะก็ อันนี้ เป็นไม้มะค่านะครับไม้มะค่าเราจะ ลายๆแบบนี้นะครับ มีเป็นบางอันนะครับไม้มะค่าอันนี้ก็ไม้ประดูส้มนะครับ อันนี้ก็ ไม้นี้นะครับ ไม้มะเกลือนะครับ สำหรับท่านที่สั่งงานผมไว้แล้วนะครับให้รอแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจัดการให้ เร่งให้อยู่นะครับ ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมจัดให้ สวยจัดนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเนาะพามาดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เราประกอบนะครับรางไม้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ จะประกอบให้นะครับรอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ไม้บ้านเก่านะครับ ตามนี้นะครับ รอแป๊บเดียวครับ นี่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสั่งได้นะครับ 3,000 นะครับ รวมส่งนะครับรางไม้นะครับ รางยาว130 เซนนะครับปีก45นะครับผมจัดให้ครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผลงานของช่างสิงห์นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ